ถ้าวันหนึ่งเรามี BC มูลค่า 10 ล้าน ควรแบ่งมาหุ้นปันผลเพื่อจ่ายไหมครับ จริงๆแล้วแต่เรา คืออย่างที่บอกอะว่าแล้วแต่เรา คำว่าวันหนึ่งเนี่ย วันไหนก็ไม่แน่ใจเนาะ ไม่รู้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นผมนะ คือแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นผมแปลว่าถ้าคุณมี 10 ล้านอะ ตอนนี้คุณมี 3 บิตคอยน์กว่าๆ ถูกไหม คือเป็นผมผมก็จะดูแล้ว เราจะประเมินว่าเกษียณของเราอะ คนหนึ่ง 1 บิตคอยน์ถูกไหม สมมุติว่าพี่มีตัวคนเดียวเลยอะ เฮ้ย แปลว่าเรารอดแล้ว เรามี 3 บิตคอยน์กว่าๆเนี่ย แล้วเราเกษียณเนี่ยเราพอแล้ว 1 แปลว่ามีส่วนเกินอยู่ ถ้างั้นส่วนเกินเนี่ยเราอาจจะไป manage อย่างอื่น แต่ถ้าสมมุติว่าเรามองว่าเรามีเราแฟนเราภรรยาเรา แล้วก็มีลูก สมมุติมีลูก2คนอย่างเงี้ย เฮ้ย จริงๆเกษียณถ้าเอาชัวร์มันต้องการ4หรือถ้ามองว่าเฮ้ยลูกก็ปล่อยลูกไปเลย มีแค่2คน ถูกไหมบางคนเขาก็ปล่อยลูกนะ เขาก็ไม่ได้ให้สมบัติอะไร เอาชีวิตเราก่อนอะไรเงี้ย แล้วลูกก็ไปเติบโตเอาละกันในยุคสมัยของลูกนะ มันก็มีส่วนเกินมา เป็นผมผมจะเก็บไปไว้2 บิตคอยน์ส่วนที่เกินมาเนี่ย ผมอาจจะขายเฉลี่ยออกมา แล้วแต่จะทำอะไร แล้วแต่อีกเรื่องนึง เอาหุ้นก็ได้หรืออะไร แต่ถ้าเป็นวันนี้ของผมนะ ถ้าเป็นวันนี้ของผมอะผมเฉลี่ยออกมาไปเที่ยวต่างประเทศ <laughs> ผมจะขายออกมา เพราะผมมองว่าเวลามันเอากลับคืนมาไม่ได้ และผมรู้สึกว่าผมอยากไปเที่ยวกับแฟนผมทุกปี ผมไม่อยากไปรอบิตคอยน์ขึ้นตอนใช้ไม่อยากใช้ตอนแก่เลยอะไรเงี้ย การเที่ยวมันจะไม่เหมือนกันตอนที่เราเที่ยวตอนนี้กับเที่ยวตอนแก่อะไรเงี้ย แล้วแต่คนเลยคือผมว่าผมให้ในวันนี้ของชีวิตผมอะผมให้ priority กับประสบการณ์ร่วมกันกับภรรยาเราอะเป็น priority แรก ความสุขของผมกับภรรยาเป็น priority แรกนะ แต่ก็ไม่ฟุ่มเฟือยแค่นี้เลย คือไม่เน้นฟุ่มเฟือยนะ แต่ก็เน้นไปเที่ยว เพราะผมไม่รู้ว่าเราจะเหลือเวลา ต่อให้เราแก่ตายก็จริง แต่สุดท้ายพอถึงอายุ 60อะการเที่ยวมันก็ไม่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหลือไม่กี่ มันก็เหลือไม่มากนักหรอก